จ้า คลิปนี้ก็มาพบกับข้อที่ สิบสอง นั่นเอง ไปข้อ สิบเอ็ด กับข้อ สิบสาม ก็ไปดูที่คำอธิบายใต้คลิปเนาะ อันนี้เขาบอกว่าในการแข่งขันสนุกเกอร์ อ่า ผู้เล่นจะต้องใช้ไม้แทงลูกสีขาวที่ ไปกระทบลูกสีอื่น ให้ลงหลุมโดยตรง อ่า ก็คือเราจะลงลูกปุ๊บเนี่ย พอเราลงไปเติบปุ๊บเปาะแปะเดาะแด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 ะแดะลงหลุมโดยตรง ผู้เล่นจะต้องใช้ไม้แทงลูกสีขาวไปกระทบลูกอื่น อ่า ลูกสีอื่นให้ลงหลุมโดยตรงก็คือจะต้องยิงโป๊ะเนี่ยเข้าเลย ยิงโป๊ะเข้าเลย ยิงโป๊ะแล้วเนี่ยยิงยิงเข้าเลย อ้าว ซึ่ง มีไหม เออ ซึ่งมีไหม ปื๊ด ถ้าลากตรงๆ อ้าว ยัง ยัง ยังไม่ใช่ อ่า เพราะฉะนั้นไม่มีแล้ว หรือกระทบขอบโต๊ะบิลเลียดก่อนแล้วลงหลุม อ่า ขอบโต๊ะก็คือนี่ ขอบโต๊ะ ก็คือขอบนี้ อ่า จะยิงโป๊ะกระเด็น กระเด็นไปตรงนี้โป๊ะ ใส่ตรงนี้โป๊ะ เป๊ะ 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 แล้วก็ลงหลุมไปประมาณนั้นนะทุกคน ในการแข่งขัน ครั้งหนึ่ง ถ้าลูกอยู่บนโต๊ะดังรูป และมีผู้เล่น ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสเลือกแทงลูกสีใดก็ได้ สีใดก็ได้ให้ลงหลุม จงหาว่าลูกสีใดที่มีโอกาสลงหลุม เมื่อแทงลูกสีขาวให้กระทบลูกสีนั้นในแนวตรงๆ แล้วลูกสีนั้นไปกระทบขอบโต๊ะบิลเลียดเพียงหนึ่งครั้งและลงที่หลุมใด อ่า ทีนี้เราก็ไปดูว่ามันมีโอกาสอะไรที่มันกระทบโดเดะโดเดะโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วมันเข้าไป สีน้ำเงิน โบ๊ะ บะ เอ้ย อันนี้เหมือนจะใช่ อ่า อันนี้เหมือนจะใช่ เอาขีดสีน้ำเงินด้วย อ่ะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ต่อไปลูกสีดำ โบ๊ะ บะ เอ้ย เกือบ เกือบ อาจจะใช่ อาจจะใช่หรือไม่ อ่า อาจจะใช่หรือไม่ เดี๋ยวไปดูสีดำ อ่า เดี๋ยวเราจะมีสีน้ำเงินกับสีดำ เราขอเอาตรงนี้เป็นสีดำแล้วกัน อันนี้เป็นสีน้ำเงิน ทีนี้ ทำไมไม่เอาหนึ่งนะ เอ้ย เรารู้นะว่ามันต้องเป็นสีน้ำเงินกับสีดำแน่ เออ นี่ใช่ไหม อ่า โบ๊ะ บะ อ่า อ้าว แล้วตรงไหนเป็นเส้นสะท้อนล่ะ เออ แล้วตรงไหนเป็นเส้นสะท้อนล่ะ เส้นสะท้อนของเราก็คืออันที่มันนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยคือเส้นสะท้อนปึ๊บจึ๊ก แล้วก็สะท้อนไปจึ๊ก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  แปลว่าเส้นนี้คือเส้นสะท้อน อ่ะ เราจะให้เส้นสะท้อนเป็นสีที่เรามองเห็นเนาะ อ่ะ ขอเป็นสี เหลืองแล้วกัน หนาๆ เราจะเอาลงหลุมนี้ใช่ไหม อ่ะ หลุม หลุมเนี้ยมันจะอะไรทุกคน มันจะตั้งฉากเลยปื๊ด ตั้งฉาก อ่า แปลว่า แปลว่าเราจะเอาตัวนี้แหละตั้งฉาก ปื๊ดขึ้นไป อ่า เห็นละ มันคืออยู่จุดจุดนี้ อืด อ่ะมันคืออยู่จุดจุดนี้ แล้วทำไงต่อเราก็จะได้จุดอะไรออกมาสี่พาม เราจะได้จุดสี่พามขึ้นมา อ่าเราก็จะได้จุดสี่พามขึ้นมาก็คือหลุมสี่พามเสร็จแล้วเราลองลากซิเราลองลากซิลากมาจากตรงนี้ปื๊ดอ่าโอเคตรงพอดีอ่าตรงพอดีเพราะฉะนั้นนี่แหละ นี่แหละที่เราจะเป็นแกนสะท้อนได้อ่าเราจะเป็นแกนสะท้อนได้อ้าวแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นปะเนี่ยคือเส้นที่เราแค่คำนวณเฉยๆแต่อันนี้คือลูกที่เราตีแล้วเราก็ชิ่งลงหลุมตรงนี้ไปนั่นเองนะจ๊ะอันนี้ก็สามารถทำได้อ่าสามารถทำได้ว่ามันจะต้องอยู่ในแนวนี้แนวตรงแล้วก็กระเด้งไปปุ๊บลงหลุมพอดีอ่าลงหลุมพอดีนี่แล้วก็มีอีกทีนึงก็คือสีดำทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสีดำลูกสีดำสามารถอ่ามันสามารถที่จะสะท้อนได้จึ๊บจึ๊บลงหลุมได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นไอการสะท้อนตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นไอการสะท้อนเนี่ยปืดปืดไปอย่างเงี้ยมันคืออะไรมันคือ เส้นสะท้อนเราหาเส้นสะท้อนก่อนที่มันได้เส้นสะท้อนตรงนี้เพราะว่ามันมานี่ใช่ไหมแล้วมันก็สะท้อนกลับไปดึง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 แปลว่าเส้นสะท้อนเราก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะจึ๊บอ่าเส้นสะท้อนอันนี้คือเส้นสะท้อนอ่าอันนี้คือเส้นสะท้อน อ่าเส้น แกนสะท้อนอ่าแกนสะท้อน ทีนี้เราได้แกนสะท้อนแล้วอ่ามันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็ย้ายเลยปื๊ดลงมา นี่ก็จะได้ ก็จะได้เส้นสะท้อนอ่าเส้นแกนสะท้อนก็คือ รูปที่ได้จากแกนสะท้อนคือรูปที่หกพรามนะ อ่ามันก็จะได้จึ่งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็ตัดออกก่อนแล้วก็ไปแบบนี้อ่านี่ก็คือการสะท้อนจึ๊บอันนี้ก็ไปปืดจึ๊บ อ่าก็คือเราจะได้อะไรทุกคนอ่าข้อนี้เราก็จะได้ ตัวที่เรายิงอ่าตัวที่เรายิงก็คือนี่แกนนี้เลยปืดยิงโป๊กอ่าแล้วก็สะท้อนไปโป๊ก อ่าโอเคอันนี้ก็คือลงหลุมไปแล้วส่วนส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็คือไม่ใช่สิ่งที่เนี่ยมันจะวิ่งมาทางนี้แล้วกระเด็นทางนี้ใช่ไหมมันคือระยะทางที่เราคำนวณได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตรงนี้โป๊ก แล้วก็โป๊กลงหลุมไปเลยอ่าโอเคนะจ๊ะตอบว่าเราสามารถตอบว่าตอบตอบเขาบอกว่า เอ่อ จงหาว่าลูกใดมีโอกาสที่จะลงหลุมอ่าตอบ ลูกที่ ลูกสี ลูก สี ฟ้า และ ลูก สี ดำอ่าและลูกสีดำ มีโอกาสลงหลุมอ่ามี โอ กาส ลงหลุม สีฟ้าลูกสีฟ้า ลูกสี ฟ้า มีโอกาสลงหลุม มีโอกาส ลง หลุม สี่ ลูกสีดำ ลูกสีดำ มีโอกาส อ่ามีโอกาสอะไรมีโอกาสลงหลุมสี มีสีไหมไม่มีมีแต่เบอร์ ลูกสีดำมีโอกาสลง หลุม หกอ่าโอเคเด้อโอเคเด้อนี่นะ อ่าอันนี้สีฟ้าลงหลุมสี่แล้วก็สี ดำลงหลุมหกนั่นเองสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ถ้ามองเห็นเป็นสีน้ำเงินก็ใส่สีน้ำเงินเนาะ อ่าสีน้ำเงินอ่าโอเคเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอจบลงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
มีอะไรก็ลง อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปต่อไปจากตรงนี้เลย ด้านล่างชื่อคลิป จะมีเพิ่มเติมให้กดเข้าไป จะขึ้นคำอธิบาย บอกหน้าเอาไว้ด้วยนะทุกคนว่าหน้าอะไรบ้าง แล้วกดตรงนี้เลยดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า